เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 274 ช่วงเวลาที่งดงามภายในสวนผืนน้อย พี่สี่เจ้าบุ้ยปาก ตอนที่ไม่ได้ลงไปทำนาก็ไม่เห็นว่าคุณจะทำของอร่อยอะไรเลยแต่ละมื้อก็ทำแบบถูๆไถๆพี่สะใภ้สี่เจ้าฟังแล้วก็โมโหในบ้านเรามีอะไรบ้างล่ะคุณดูสิยากจนขนาดแทบจะกินกลับกันอยู่แล้วจะให้ฉันหาอะไรมาทำให้คุณกินมีปัญญานักคุณก็ไปซื้อเนื้อซื้อผักซื้อข้าวซื้อแป้งมาสิฉันจะทำให้คุณกินทุกวันเลย พี่สี่เจ้าทราบดีว่าทะเลาะไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา จึงหมุนตัวเดินออกไป ตอนนี้คุณพ่อเจ้าและคุณแม่เจ้าย้ายไปอยู่ที่ฟาร์มกระต่ายแล้วจึงเหลือแค่ครอบครัวเขาเพียงครอบครัวเดียวเมื่อนึกถึงอดีตที่ทุกคนเคยอยู่ที่นี่ด้วยกันอย่างครึกครื้นก็แอบรู้สึกไม่คุ้นชิน พี่สี่เจ้ามองไปที่สวนปีที่แล้วพ่อกับแม่ของเขาจะปลูกพืชผักที่สวนในช่วงเวลานี้ตอนนี้เขายุ่งจนไม่ได้หยุดพักถ้ายังไม่ปลูกอีกปีนี้คงไม่มีผักให้รับประทานเมื่อคิดเช่นนี้เขาก็ถอนหายใจออกมาเกิดความรู้สึกว่าตัวเองต้องทำงานหนักทุกวันแบบนี้ไปเพื่ออะไรกันนะ ฤดูใบไม้ผลิอากาศอบอุ่นดอกไม้ก็เบ่งบานฤดูดีๆแบบนี้นอกจากออกแบบแล้วเย่ชูก็จัดการกับสวนผืนเล็กๆด้วย ก่อนอื่นต้องถางวัชพืชก่อนแล้วก็โปรยเมล็ดพันธุ์ผักลงบนบริเวณที่จะปลูกผักรอบๆแปลงปลูกดอกไม้อีกนิดหน่อยฟังดูแล้วงานไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ก็ทำต่อเนื่องเป็นเวลา1 เดือนแล้ว อย่างแรกคือปลูกต้นหอมจากนั้นก็ปลูกผักกาดขาวผักกาดหอมกุยช่ายมะเขือยาวพริกมะเขือเทศผักเหล่านี้ต้องเพาะปลูกไว้ก่อนส่วนถั่วแขกต้องรอหลังจากนี้อีกหน่อย ต้นแอปเปิลในปีนี้ยังไม่ผลิออกแต่ออกใบแล้วตั้งแต่ใบอ่อนไปจนถึงใบเพศลาดใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วพริบตาตอนนี้เย่ชูชูชอบหักกิ่งต้นหลิวมา 2-3 กิ่งจากนั้นก็บิดจนกลายเป็นนกหวีดเพื่อเป่าให้เสี่ยวไปหยางและลูกลิงฟัง เสี่ยวไปหยางได้ยินก็โบกมือขยับเท้ายื่นมือออกมาเพื่อจับเย่ชูจึงให้เขาหนึ่งกิ่งเด็กน้อยก็เอาใส่ปากทันทีผลลัพธ์ที่ได้หลังได้ลิ้มรสชาติความขมคิ้วเล็กๆก็ขมวดเข้าหากันเย่ชูถึงกับหัวเราะออกมาจากนั้นจึงยื่นให้ลูกลิงอีกหนึ่งกิ่งลูกลิงรับนกหวีดไปเล่นอย่างมีความสุขมันเป่าเลียนแบบเย่ชูแต่มันจะเป่าเป็นที่ไหนกันมันจึงรีบส่งเสียงร้องเจี๊ยก ฮ่าฮ่า เย่ชูชูรีบยื่นมือออกไปปลอบมัน จากนั้นจึงหยิบนกหวีดของตัวเองขึ้นมาเป่าลูกลิงจึงสงบลงในทันทีเย่ชูคิดว่าลูกลิงคงชอบเสียงนกหวีดมาก วันเวลาล่วงเลยผ่านไปอย่างช้าๆต้นหอมขนาดเล็กสีเขียวก็เติบโตขึ้นผักกาดขาวหัวเล็กก็ปรากฏใบเล็กๆออกมาให้เห็นดอกไม้ที่อยู่โดยรอบก็มีดอกตูมโผล่ออกมาใช้เวลาอีกไม่นานสวนขนาดเล็กแห่งนี้ก็มีสีสันสดใสทั้งสวน ตอนนี้ไม่มีลมแสงแดดก็กำลังพอดีเย่ชูจึงหยิบเก้าอี้โยกออกมาวางไว้ที่ชั้นหินปูนซีเมนต์ตรงประตูบ้านเธออุ้มเสี่ยวไปหยางพลางชี้ดอกไม้ใบหญ้าต้นหอมและผักกาดขาวเล็กๆให้ลูกดูและบอกเขาว่าคืออะไรเสี่ยเยาวไปหยางก็ยื่นนิ้วเล็กๆออกไปชี้พร้อมส่งเสียงอ้อแอเย่ชูกล่าวว่าชื่นชม 2-3 ประโยคลูกลิงที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเล็กข้างๆได้ยินจึงส่งเสียงร้องเจ๊กเจ๊กเย่ชูชูก็ชมมันไป 2-3 คำเช่นกันจนบางครั้งเธอก็รู้สึกราวกับว่าตัวเองกับสอนลูกสองคน หลังช่วงเที่ยงของวันเมื่อเย่ชูและลูกชายตื่นจากการนอนกลางวันเธอจึงลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตาและมานั่งบนเก้าอี้โยกเพื่อสอนลูกเหมือนกับทุกๆวันลูกลิงก็เข้ามาร่วมด้วยเหมือนทุกครั้ง เสี่ยวไปหยางลูกดูสินั่นคือดอกไม้นั่นคือใบหญ้าส่วนนั่นคือผักกาดขาวต้นน้อย ตอนที่เยชูกำลังพูดท่ามกลางเสียงอ้อแอแอของเสี่ยวไปหยางจู่ๆก็มีคำหนึ่งหลุดออกมาผัก เย่ชูชูตกตะลึงลูกชายพูดเป็นแล้ว เสี่ยวไปหยางเก่งจริงๆเลยถูกต้องจ้ะนั่นคือผักนะเย่ชูชูตั้งใจเน้นเสียงพูดว่าผักให้ชัด เสี่ยวไปหยางยิ้มและพูดซ้ำอีกครั้งผัก เย่ชูดีใจมากสิ้นเดือนนี้ลูกชายเพิ่งจะมีอายุ5เดือนเท่านั้นเธอได้ยินมาว่าเด็กจะพูดได้ตอนขวบกว่าๆจะเรียกพ่อแม่ได้ก็หลังจาก 7-8 เดือนตอนนี้ลูกชายเพิ่งจะ5เดือนก็พูดผักได้แล้วสุดยอดเกินไปแล้ว แน่นอนว่านี่อาจจะเป็นการออกเสียงของเสี่ยวไปหยางที่ใกล้เคียงกับผักก็ได้แต่เย่ชูก็ยังเชื่อว่าลูกชายออกเสียงจริงๆสิ่งนี้คงเป็นความรู้สึกของคนเป็นแม่ที่หวังว่าลูกจะประสบความสำเร็จ ลูกรักของแม่เก่งจริงๆเย่ชูยกลูกชายจนลอยตัวขึ้นสูง เสี่ยวไปหยางยิ้มอย่างมีความสุข เด็กคนนี้ชอบยิ้มเป็นพิเศษไม่หยอกก็ยิ้มแล้วแต่ยิ่งหยอกก็ยิ่งยิ้ม อ้าวสองคนแม่ลูกเป็นอิสระขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ่อซงจือเดินเข้ามาด้านในพลางกล่าวด้วยรอยยิ้ม เย่ชูชูแย้มยิ้มมาได้ไงเนี่ยที่บ้านไม่ยุ่งเหรอ ไม่ยุ่งได้ไงล่ะตอนนี้เป็นช่วงถอนวัชพืชเลยนี่เพิ่งกลับมาจากทำนาและให้นมลูกเสร็จฝากลูกไว้ให้แม่สามีดูให้ก็ออกมาเลยเดี๋ยวก็ต้องกลับไปทำอาหารอีกเฮ่อซงจือยกเก้าอี้มานั่งลงตรงหน้าเย่ชู แม่สามีของเธอก็ดีนะเธอออกมาก็ไม่ได้พูดอะไรเย่ชูชูกล่าว ก็แบบนั้นแหละเฮ้อใช้ชีวิตแบบนี้คิดเยอะเกินไปไม่ได้จริงๆพอคิดมากเกินไปก็ใช้ชีวิตต่อไม่ได้เฮ่อซงจือกวาดซ้ายมองขวาพูดด้วยความอิจฉาว่าชูชูสวนบ้านเธอเก็บกวาดไว้ดีจริงๆเธอจัดการคนเดียวเลยเหรอ เย่ชูกล่าวด้วยรอยยิ้มลูกไม่มีอะไรต้องห่วงไม่ได้ทำให้การทำงานของฉันล่าช้าเลยแถมยังมีชัยชัยด้วยช่วยงานฉันได้มากเลยล่ะ ในตอนนี้ลูกลิงเข้าไปซ่อนตัวในบ้านแล้ว เฮ่อซงจือแอบรู้สึกไม่พอใจเท่าไรนักลิงบ้านเธอนี่ทำไมทำตัวเหมือนเด็กผู้หญิงเลยเห็นคนก็ไปหลบซ่อนฉันมาตั้งหลายครั้งแล้วแต่ก็ยังไม่คุ้นหน้ากันอีก มันกลัวคนเธอจะไปคิดเล็กคิดน้อยกับลิงทำไมเนี่ยเย่ชูชูขบขัน เฮ่อซงจือก็ยิ้มฉันก็พูดไปงั้นแหละสวนผืนน้อยของเธอฉันยิ่งเห็นก็ยิ่งชอบ รอเธอสร้างบ้านเสร็จก็จัดแบบนี้ได้เย่ชูกล่าว เฮ่อซงจือพยักหน้าฉันคิดไว้ดีแล้วฉันจะทำแบบเธอเลยประตูบ้านก็จะราดด้วยปูนซีเมนต์ด้านบนนี้ตากของสักหน่อยคงดีมากเลยสะอาดแถมยังสะดวกด้วย แล้วเธอจะสร้างบ้านเมื่อไรล่ะเยชูจำได้ว่าเจ้าเหวินจื้อเคยพูดว่าจะซื้อบ้านแต่หลังจากนั้นก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไร หลังฤดูใบไม้ร่วงปีนี้แหละเฮ่อซงจือกล่าวที่ดินซื้อไว้แล้วแต่น่าเสียดายที่พวกเราซื้อช้าไปหน่อยไม่งั้นคงได้เป็นเพื่อนบ้านกับเธอแล้ว ตอนนี้มีหลายครอบครัวมาสร้างบ้านที่ตงเหลียงเป็นเพราะตอนแรกเจ้าเหวินเทาซื้อที่ดินไว้ค่อนข้างใหญ่ ทางตะวันตกก็ทำเป็นลานตีข้าวคนอื่นๆก็ศึกษาและทำตามด้วยพวกเขาจึงซื้อที่ดินขนาดใหญ่และสร้างลานตีข้าวไว้ทางทิศตะวันตกเช่นกันบ้านแต่ละหลังจึงอยู่ห่างจากกันติดกับลานตีข้าวของเจ้าเหวินเทาก็คือบ้านของชุยต้าบ้านของเขาสร้างในช่วงฤดูใบไม้ผลิของปีนี้ติดกับบ้านของชุยต้าคือบ้านของคนในหมู่บ้านที่มีแซ่เมิ่งจากนั้นก็เป็นบ้านของเฮ่อซงจือตามมาติดๆด้วยเจ้ารองชวีเมืองต้าอยู่ด้านหน้าของบ้านเจ้ารองชวีและอยู่ใกล้กับสวนผลไม้ซึ่งตำแหน่งบ้านของเจ้ารองชวีอยู่ใกล้กับหมู่บ้านที่สุดแล้ว มีไม่กี่ครอบครัวอาศัยอยู่กันอย่างเบาบางแต่กลับครองพื้นที่เกือบจะครึ่งหมู่บ้านแล้วเรื่องนี้ทำให้คนในหมู่บ้านอิจฉามากซื้อที่ดินสร้างบ้านก็ต้องซื้อใหญ่ๆไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีที่ไว้วางของถึงอย่างไรในชนบทก็มีของเยอะจำเป็นต้องมีสถานที่ใหญ่ๆไว้เก็บฟางฟืนที่เป็นเชื้อไฟ ไม่เป็นไรยังไงพวกเราก็อยู่บนถนนเส้นเดียวกันไปมาหาสู่สะดวกกว่าในหมู่บ้านด้วยเยชูกล่าว ระหว่างที่คุยกันเสียงของภรรยาเหล่าหวังสามก็ดังมาจากประตูสวนอ้าวเฮ่อส่งจือเธอมานั่งพักที่นี่เหรอ แม้เยชูจะไม่ค่อยชอบอีกฝ่ายเท่าไรแต่เมื่อเห็นก็ต้องเรียกทักทายสะใภ้หวังกลับมาจากทำนาแล้วเหรอรีบเข้ามานั่งสิ เธอหยิบเก้าอี้ของลูกลิงเข้ามาวางต้อนรับ เฮ่อซงจือก็กล่าวทักทายใช่เข้ามาพักแป๊บหนึ่งนะอีกเดี๋ยวก็กลับไปทำกับข้าวแล้ว ภรรยาเหล่าหวังสามเดินเข้ามาด้านในสวนหล่อนกวาดมองซ้ายทีขวาทีก่อนจะเดาะลิ้นชื่นชมเก็บกวาดสวนผืนน้อยได้ดีจริงๆฉูฉูเธอเลี้ยงลูกแต่ก็ทำงานได้เยอะแยะขนาดนี้เลยนะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ